สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเลนส์ Canon RF ยี่สิบแปด มิลลิเมตร เอฟ สองจุดแปด เอส ที เอ็ม นะครับ ซึ่งเป็นเลนส์ที่บางแล้วก็เล็กที่สุดของค่ายแล้วล่ะ เลนส์ตัวนี้คุณสามารถเอามาใช้กับกล้อง Full Frame ได้เลยนะ เหมาะมากเลยสำหรับวันเบาๆ ที่เราไม่อยากจะแบกเลนส์ตัวใหญ่ๆเลยนะ แต่กับราคาค่าตัวประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จะคุ้มหรือไม่คุ้มยังไง ติดตามได้ในรีวิวนี้ครับ เลนส์ตัวนี้ตั้งแต่เปิดตัวมาทำให้ผมนึกถึงเลนส์ อี เอฟ สี่สิบ มิลลิเมตร เอฟ สองจุดแปด นะ เลนส์ตัวนั้นเป็นเลนส์สมัยที่ยังเป็น ดี เอส แอล อาร์ ปัจจุบัน Canon ก็ทำเป็นเลนส์ อาร์ เอฟ ไซส์ใกล้ๆกันที่เราเรียกว่าเลนส์แพนเค้กนะครับ แต่เปลี่ยนมาเป็นมุมมอง ยี่สิบแปด มิลลิเมตร ก็ค่อนข้างที่จะกว้างขึ้น แล้วเวลาที่เราถ่ายวิดีโอมีการ crop อะไรกันเกิดขึ้นเนี่ย ก็จะได้มุมมองแถวๆสัก สามสิบห้า สี่สิบ อะไรเงี้ย ก็ดูเหมาะสมดีนะครับ แต่ก่อนอื่นมาดูเรื่องของสเปค มาดูเรื่องของการออกแบบภายนอกนะเลนส์ตัวนี้จุดเด่นจริงๆของมันก็คือความเล็กแล้วก็เบานะครับ น้ำหนักของมันต้องถือว่าเบาที่สุดในซีรีส์นี้เลยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม เบามากๆ เรียกว่าติดบน body อย่าง อาร์ ห้า ของผมเนี่ย ก็ยังไม่ถึง หนึ่ง กิโลกรัม แล้วก็ถือว่าเบาถือสบายทั้งวันสนุกสนานนะ มาพร้อมกับสวิตช์ตัวหนึ่งนะ เป็น เอ เอฟ เอ็ม เอส ไว้ปรับ Auto Focus Manual Focus แล้วก็ไปที่ตัว Control เราก็สามารถที่จะตั้งค่าจากกล้องได้ว่าอยากให้เป็นอะไรนะ มาพร้อมกับวงแหวน Control เล็กๆ นิดนึงนะ แต่ก็ถือว่าจับสะดวกหมุนสะดวกดีนะ มัน bump มาเป็นลาย diamond นะครับ ตัวนี้มีฟิลเตอร์ขนาด ห้าสิบห้า มิลลิเมตร ผิวของมันก็เป็นผิวด้านๆ ตามสไตล์เลนส์ของมันนี่แหละ ค่อนข้างที่จะเป็นรอยง่ายนะ แล้วก็มีระยะโฟกัสใกล้สุดที่ ยี่สิบสาม เซนติเมตรนะครับ จากเซ็นเซอร์ต้องถือว่าใกล้มากๆนะ ท้ายเมาส์ไม่มีตัวยางสำหรับการกันละอองฝุ่นละอองน้ำอะไรแบบนี้นะ เวลาใช้ในที่สถานที่มีฝนมีอะไรอย่างนี้เยอะเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ แต่ก็ตามราคานั่นแหละ มันไม่ใช่เลนส์เกรดโปรอะไรนะ เปรียบเทียบขนาดให้ดูเทียบกับเจ้าตัวเลนส์ สิบหก มิลลิเมตร เอฟ สองจุดแปด เอส ที เอ็ม ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะ จะเห็นว่ามันแบนเล็กกว่าพอสมควรนะ ซึ่งอาจจะดูเหมือนกับไม่ ไม่ ไม่มากนะ แต่ความเป็นจริงแล้วอ่ะ พอเราติดเข้ากับกล้องอ่ะ เราสามารถที่จะยืดหยุ่นกว่าในการที่จะเลือกกระเป๋านำมันออกไปนอกสถานที่ อย่างผมใช้กระเป๋าตัว PacSafe Crossbody Go เนี่ย จะเห็นเลยว่ามันสามารถใส่ในแนวนี้ได้เลยนะ ให้เห็นภาพว่ามันสามารถที่จะ match กับกระเป๋าที่คุณมีแน่นอนอ่ะ เออ มันไม่ต้องไปพกกระเป๋าพลุงพลังใบใหญ่เทอะทะในวันที่เราต้องการอะไรเล็กๆเบาๆนะครับ อันนี้ถือว่ามันเป็นเลนส์ตัวเดียวนะในไลน์เลยอะที่เวลามาติดกับ อาร์ ห้า แล้วมันสามารถที่จะใส่ในแนวนี้ได้นะครับผม อันนี้ถือว่าให้ประสบการณ์ในการพกพาที่ยอดเยี่ยมมากๆนะ เรามาดูภาพตัวอย่างที่ได้จากการเอาเลนส์ตัวนี้ติด อี โอ เอส อาร์ ห้า นะ ผมก็ไปทริปเล็กๆนะครับ แล้วก็ออกไป snap snap เนี่ย เก็บเหมือนถ่ายเล่นเป็นไดอารี่ส่วนตัวนี่แหละ แล้วก็เอามาให้ดูกันว่าเวลาที่เราออกไปใช้งานจริงอะ่ะ มุมภาพที่ได้เป็นยังไง ตีบเป็นยังไงนะครับ การละลายหลัง ครึ่งตัวเต็มตัวเป็นยังไงก็ลองดูนะ ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันละลายหลังได้ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ สีสันก็พ็อปมีความสดใส มี contrast ที่ค่อนข้างดีนะ เนี่ยถ้าเกิดเป็น Head and Shoulder เนี่ยละลายหลังดีเลยนะครับผม แต่ที่ต้องระวังก็อาจจะเป็นเรื่องของ perspective เวลาที่เราเข้าไปเจาะตัวแบบใกล้ๆเนาะ เพราะมันเลนส์มุมค่อนข้างกว้างนะครับผม อาจจะมีการดูผิดเพี้ยนบวมป่องเล็กๆน้อยๆเนี่ย แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยมันก็เป็นอีกเสน่ห์ มันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะ ก็แล้วแต่ชอบนะครับผม ก็ให้ดูกันตรงๆว่า เออมันออกมาเป็นประมาณนี้นะ และเนื่องจากการที่มันโฟกัสได้ค่อนข้างใกล้เนี่ย เวลาที่เราถ่ายของเล็กๆอะไรเงี้ย ไม่มีปัญหาอะไรนะ มันใช้ค่อนข้างสะดวกแล้วก็ไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรมากมาย ส่วนการโฟกัสในที่แสงน้อยเนี่ย ผมว่ามันไม่มีปัญหาเลย โฟกัสได้ค่อนข้างที่จะดี เงียบแล้วก็แม่นนะครับผม ให้เห็นเลยว่าเลนส์ตัวนี้เวลาที่ไปเที่ยวจริงอะ่ะ ถือว่าใช้ได้นะ ไม่แย่เลยนะครับผมใช้ค่อนข้างสนุก ในการโฟกัสมอเตอร์ เอส ที เอ็ม ของเจ้าตัวนี้ก็ทำด้านได้ค่อนข้างที่จะแม่นแล้วก็เงียบนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีเท่ากับเลนส์หลายๆตัวที่ผมใช้อย่าง ยี่สิบแปด เจ็ดสิบ เอส ที เอ็ม เนี่ยผมว่าการโฟกัสมันดูดีกว่านี้นะ เพราะตัวมันเล็กนิดเดียวแหละ ก็ต้องเข้าใจว่า เอ่อ ได้ขนาดนี้มันก็โอเคมากๆแล้วนะ ในการใช้งาน เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ผมคิดว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ที่เราเห็นชัดๆก็คือเฟรมมันเปลี่ยนค่อนข้างเยอะนะ เรื่องของ focus breathing มันค่อนข้างที่จะรุนแรงนะ ใครที่เอาไปถ่ายวิดีโอแล้วต้องมีการเปลี่ยนระยะโฟกัสเยอะๆเนี่ย ผมว่าอันนี้ไม่ค่อยเหมาะสมในการใช้งานสักเท่าไหร่ มาดูเรื่องของความคมชัดกันบ้างนะ ดูทางซ้ายบนจะเห็นค่า F ของแต่ละรูปนะครับ ที่กลางภาพจะเห็นว่าตั้งแต่ เอฟ สองจุดแปด เนี่ยใช้งานได้ดีแล้วนะ ทั้งความคมชัดทั้ง contrast อยู่ในระดับที่ดีนะครับ เอฟ สี่ ก็ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ peak ที่ เอฟ ห้าจุดหก กับ เอฟ แปด นะครับ แต่พอมาที่ เอฟ สิบเอ็ด เนี่ยความคมชัดเริ่มตกลงละ แล้วก็ตกลงอย่างมีนัยสำคัญที่ เอฟ สิบหก นะครับผม ส่วนที่ขอบภาพเนี่ยก็ต้องบอกว่าที่ เอฟ สองจุดแปด ความคมชัดของมันยังไม่อยู่ในระดับที่ใช้งานจริงจังได้นะ แต่ใช้ทั่วๆไปไม่มีปัญหาหรอก แล้วก็ไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆ peak ที่ ห้าจุดหก กับ แปด เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เป็นที่น่าเสียดายเหมือนเดิมก็คือความคมชัดของมันตกลงค่อนข้างที่จะรวดเร็วไปสักนิดนึงนะที่ เอฟ สิบเอ็ด แล้วก็ เอฟ สิบหก เนี่ยก็จะเห็นว่ามัน drop ลงอย่างมีนัยสำคัญนะ แต่ถ้าคุณใช้งานไม่ซีเรียสอะไรมากมายนะผมว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะ ใช้กึ่งๆจริงจังยังพอได้เลย แต่ก็เป็นเหมือนรู้ไว้อะว่าถ้าเกิดต้องการความจรดขอบจรดมุมเนี่ย แล้วเปิด F แคบหน่อยเนี่ยอาจจะต้องเผื่อ crop นิดนึงอะน่าจะช่วยได้ ส่วนเรื่อง distortion อะมันมีโปรไฟล์แก้แล้วนะ สบายๆ ถ้าถ่ายมา JPEG ก็สบายเลยอ่าเส้นตรงเป๊ะ มาดูในเรื่องของการย้อนแสงอันนี้ผมถอดฟิลเตอร์ทั้ง เอฟ สองจุดแปด แล้วก็ เอฟ ยี่สิบสอง นะ จะเห็นว่าเรื่อง flare เรื่อง ghost ถ้าถ่ายแบบตรงๆอ่ะมันมีนะ มีให้เห็นค่อนข้างชัดรุนแรงอ่ะ แต่ตะเกียก็เห็นภาพตัวอย่างแล้วว่า ในการใช้งานจริงอ่ะ ถ้าเราไม่ไปแกล้งมันระดับเนี้ย มันไม่มีผลอะไรขนาดนั้นหรอก ส่วนในเรื่องขอบม่วงนะครับผมให้ดูว่าเนี่ยเป็นส่วนตัดระหว่างส่วนมืดส่วนสว่างแบบชัดๆนะ ก็จะเห็นได้ว่ามันแก้มาเกือบจะหมดจดแล้วนะ เหลือนิดหน่อย มีเหลือบๆเขียวๆเล็กๆน้อยๆอ่ะเหลือประมาณสักไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ผมว่าอันนี้มันโอเคแล้วใช้งานได้ และเรื่องสุดท้ายที่อยากจะบอกก็คือเลนส์ตัวนี้มันไม่ได้มาพร้อมระบบกันสั่นในตัวนะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องพึ่งพาระบบกันสั่นในกล้องไม่ว่าจะเป็น ไอ บี ไอ เอส หรือ Digital ไอ เอส ก็แล้วแต่ คือเลนส์ตัวนี้มันเล็กบางมากอ่ะ คนที่ชอบใช้ gimbal นะน่าจะชอบใจนะครับ แต่คนที่เป็นสายมือเปล่าออกไปเที่ยวเก็บ footage อะไรเนี้ยก็ต้องบอกตรงๆว่า ถึงแม้ผมจะใช้ อี โอ เอส อาร์ ห้า ที่มีระบบกันสั่นในตัว แล้วก็เปิดระบบ Digital ไอ เอส เป็นสูงสุดเลยนะ ก็คือ Enhanced Digital ไอ เอส นะครับ พบว่าภาพที่ได้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะตุกสั่นไหวเวลาที่เรา pan ไป pan มาหรือเดินถ่ายนะ แต่ถ้าถือกล้องนิ่งๆอ่ะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อันนี้เปรียบเทียบทางด้านขวาก็คือ ยี่สิบแปด เจ็ดสิบ ไอ เอส เอส ที เอ็ม นะครับ มันจะมีการสั่นในเลนส์ด้วย เวลาที่เรา pan หรือเดินอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะ smooth กว่าอย่างมีนัยสำคัญครับผม มาถึงตรงนี้เพื่อนๆน่าจะสรุปได้แล้วล่ะว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อสำหรับเลนส์ตัวนี้นะครับ ในมุมมองของผมเพียงคนเดียวนะ เลนส์ตัวนี้เวลาที่เราซื้อนะครับ เราดูที่ form factor เป็นหลัก เน้นความสะดวกในการพกพามากกว่าเรื่องของคุณภาพ optic นะ เพราะการที่ตัวมันเล็กขนาดนี้เรารู้ดีอยู่แล้วนะว่ามันจะต้องมีจุดอ่อนอะไรบางอย่างอะ่ะ ซึ่งจากที่ผมทดสอบเนี่ยผมพบว่ามันก็ถือว่า compromise กับขนาดกับคุณภาพมาได้ค่อนข้างที่จะดีนะ แล้วมันเป็นตัวเลือกเดียวที่เรามีนะครับ ถ้าต้องการที่จะได้เลนส์ที่เล็กที่สุดอ่ะ มันไม่ได้มีตัวเลือกอื่นอะไรมากมาย เลนส์นอกค่าย full frame ณ วินาทีที่ผมทำคลิปอ่ะ มันก็ยังไม่มีตัวเลือกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยก็แล้วแต่คุณละกัน ถ้าต้องการพกพาอะไรเงี้ยก็จัดไปนะครับ อาจจะติดนิดเดียวในเรื่องของราคาว่าประมาณหมื่นแถวๆหมื่นหนึ่งหมื่นสองอ่ะ มันแรงไปนิดนึง ถ้าจะเป็นเลนส์ตัวที่สอง ถ้าผมจะแนะนำเพื่อนเนี่ย ผมก็อาจจะบอกเพื่อนว่าเฮ้ย เป็นผมผมจะกัดฟันไปไม่ยี่สิบสี่ หนึ่งจุดแปด ก็สามสิบห้า หนึ่งจุดแปด มือสองนะ มันเพิ่มอีกนิดเดียวเองอะ่ะ อันนั้นอ่ะคุณได้ภาพที่แตกต่างแน่นอน อาจจะพกพายากกว่าอีกนิดนึง แต่ผมว่ามันเหมาะ กันกว่าการที่มันจะเป็นเลนส์ตัวที่สอง ตัวที่สามของคุณนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณไปหามือสองได้แถวๆสัก เจ็ดแปดพัน บาทเนี่ย ผมว่าอันเนี้ยจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก เอาละ วันนี้ไปแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่รีวิวหน้า สวัสดีครับ